เฮลั่นแจ็คพอตแตกหนุ่มถูกสลากธกสยี่สิบล้าน เจ้าหน้าที่ตามถึงบ้านให้ไปรับเงิน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวดีมานำเสนอท่านอีกแล้วนะคะ คนดวงเฮง นอกจากสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือลอตเตอรี่แล้วนะคะ ยังมีคนถูกแจ็คพอตสลากธกสรับเงิน ยี่สิบ ล้านเลยนะคะ เฮลั่นหมู่บ้านเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ต้องไปตามถึงบ้านให้มารับเงินนะคะ คนดวงเฮงรายนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ ที่ตำบลวังเหนืออำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะคะ มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ใช่แค่สามล้านหรือหกล้านนะคะ คราวนี้ปาไป ยี่สิบ ล้านเลยนะคะหนุ่มดวงเฮงรายนี้นะคะ ถูกรางวัลสลากทวีสินของธกสยี่สิบล้านนะคะ เป็นชาวบ้านที่บ้านทับป่าเส้า ซึ่งอยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ เจ้าหน้าที่ธกสต้องออกไปตามถึงบ้านเลยนะคะ โดยชาวบ้านที่บ้านทับป่าเส้านี่นะคะ บอกว่าคนที่ถูกรางวัลเป็นผู้ชายนะคะ โดยทางเจ้าหน้าที่ธกสของจังหวัดลำปางนะคะ ได้ออกไปตามคนที่ถูกรางวัลถึงบ้านเลยนะคะ ผู้โชคดีรู้ตัวว่าตัวเองถูกรางวัลถึงกับร้องไห้ ด้วยความดีใจถึงสองครั้งเลยนะคะ แต่ทีนี้ไม่เอ่ยชื่อนะคะสำหรับสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดเกษตรมั่นคงสองครั้งที่สามสิบสามนะคะ ชุดเกษตรมั่นคงสามครั้งที่สิบห้าสลากออมทรัพย์ธกสชุดเกษตรมั่นคงสามครั้งที่สามสิบเอ็ดชุดเกษตรมั่งคั่งสี่ครั้งที่ยี่สิบสี่แล้วก็ชุดเกษตรมั่งคั่งห้าครั้งที่เก้าและสลากออมทรัพย์เกษตรยั่งยืนครั้งที่สิบเอ็ดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ รางวัลที่หนึ่ง รางวัลละ ยี่สิบ ล้านบาทเลยนะคะ ชุดเกษตรมั่งคั่งสองคือ พี เจ หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าสาม ชุดเกษตรมั่งคั่งสามคือ อาร์ เอ็ม หนึ่งสี่ศูนย์หนึ่งหนึ่งห้าสาม นะคะ ก็คนดวงเฮงรายนี้อยู่ที่จังหวัดลำปางก็รับรางวัลใหญ่แจ็คพอตแตกไปรับ ยี่สิบ ล้านเลยนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ